สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ สองกับห้า สี่กับเจ็ด สองศูนย์ สองสี่ สองห้า สองเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เนาะ สี่เจ็ดหนึ่ง สองห้าหนึ่ง สามสี่เจ็ด เจ็ดห้าสาม จับคู่ก็ สองสี่ สี่สอง ห้าเจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดสอง สองเจ็ด สี่ห้า ห้าสี่ เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปสามัคคี วี ไอ พี สามก็หก สี่กับเจ็ด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามสี่ สามห้า สามเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ด เจ็ดหก เนาะ จับคู่ก็จับ สามหกหกสาม สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่หกหกสี่ สามเจ็ดเจ็ดสาม เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคน โชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ สี่กับเจ็ดมาเหมือนกันนะ ต่างกัน สองกับห้า สามกับหกนะคะ ระวังลาว วี ไอ พี กับเราเฉพาะกิจเด้อ สามัคคีกับสามัคคี วี นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางเนาะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ เฮงเฮงปังปังค่ะ สวัสดีค่ะ